สวัสดีครับ FC แฟนหวยท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันที่1ก็ออกไปแล้วครับ เลขวิ่งแม่นๆครับ ทางช่องเราก็ให้ไปที่ งวดที่แล้วได้8กับ4ครับ สูตรนี้ยังเข้าอยู่ครับพี่น้อง สูตรนี้ยังเข้าอยู่ครับ8กับ4มา1ตัวครับ เลขล่างก็ออกไป46เลขบนก็ออกไปที่41ครับ014 041ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างครับเลข4ครับ เลขวิ่ง2ตัวมาตัวครับยังไม่ผิดครับ ให้ทั้งหมดไปกระหลายสูตรครับแต่เข้าสูตรเดียวครับ เข้าแต่สูตรนี้ครับ เดือนวันที่1สิงหาเข้าไปสูตรเดียวครับ ได้8กับ4ก็เข้าไปที่4ครับ ให้พี่น้องลองไปทำบ้างนะครับได้ย้อนหลังบ้างครับ สูตรนี้ยังไม่ผิดครับ สูตรก็ง่ายๆครับ เอาแค่ หลัก10บน บวกหลักหน่วยล่างหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างครับ สูตรง่ายๆครับบวกกันครับ2บวก6ก็ได้8 3บวก1ก็ได้4ครับ ตามกันต่อครับวันนี้ครับพี่น้องสูตรนี้ยังไม่ผิดครับ สูตรนี้แม่นๆอยู่ครับ สูตรนี้ก็บวกกันเหมือนเดิมครับ เอาหลักหน่วยบนมาบวก หลัก10ล่างครับ4บวก1ก็จะได้5เอาหลัก10บนมาบวก หลักหน่วยล่างครับ10บนบวกหลักหน่วยล่าง บวกกันแล้วก็จะออกมาแบบนี้ครับ1บวก4ก็ได้5 4บวก6ก็ได้0เป็น10ครับเอาละแค่หลักหน่วยครับ วันนี้ได้วิ่ง5กับ0ครับ5กับ0มา1ตัว5กับ0มา1ตัวครับ วิ่งบนล่างนะครับ เลยคนนี้วิ่งบนล่าง ครับพี่น้องมีครูอยู่แล้วหรือว่า พี่น้องมี เก่งไว้ได้ตัวใดก็จับไปใส่แล้วครับ5กับ0มา1ตัวแน่นอนครับ เลขวิ่งบนล่างครับสูตรยังบ่ผิดครับพี่น้อง ครับผู้ใดตามช่องนี้ก็สิรู้อยู่เนาะครับ วันที่แล้วก็ให้มาวันที่1สิงหาก็เข้าไปที่8 8กับ4ก็เข้าไปที่4ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ วันนี้ก็ตามต่อครับ5กับ0มา1ตัวครับ5กับ0มา1ตัวครับ เลขวิ่งบนล่างวันนี้ เป็นแค่แนวทางครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดครับพี่น้อง พี่น้องมั่นใจตัวใดก็ไปนำไปใส่เลยครับ ระหว่าง 5 กับ 0 ครับ มาแน่นอนหนึ่งตัวครับ ส่วนเลขผู้ใหญ่ใจดีครับ งวดที่แล้วก็บ่เข้าครับ งวดนี้ก็สิมาให้เบิ่งคือเก่าครับ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าผิดแล้วจะเข้าเลยครับ แต่สูตรนี้ยังบ่ผิดนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ต่อครับ 0 กับ 5 มาหนึ่งตัวครับ งวดที่แล้วกับพี่น้องก็คงจะเห็นอยู่นะครับ บวกกันง่ายๆครับ 4 เข้าไปที่ 4641 ครับ วันที่ 1 สิงหา งวดนี้ก็ตามต่อวันที่ 16 สิงหาคมครับ มาแน่นอนหนึ่งตัวครับ 0 กับ 5 5 กับ 0 ครับ มาหนึ่งตัวครับ ถ้ามีเลขเด็ดๆอยู่ในใจอยู่แล้วจับไปใส่เลยครับ คลิปนี้ครับ พามาเบิ่งส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เจ้าเลขผู้ใหญ่ใจดีมาให้ชมครับ ถ้าจะเข้างวดนี้ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอ FC ถูกหวยรวยเงินไปสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ